สวัสดี FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ มื้อนี้สวัสดีวันอังคาร ยามมื้อแลง โอ้ย ว่าแต่เสร็จภารกิจทางโรงเรียนครับพี่น้อง กินเลี้ยงกับเด็กน้อย ทั้งทำความสะอาดห้องมื้อนี้ โอ้ย ว่างกันนะ ผ่อนคลาย เจ้าลำเพลินครับผม ล่าแต้มที่ 7 ต่อ มื้อนี้บ่แซมครับ <laughs> เพราะง่าไม้มัน ใบมันหล่นแล้วก็เลยขี้คร้านหานะพี่น้องเนาะ เอาแบบธรรมชาตินี่แหละ แทงสายไฟคอนเก่าครับ คอนที่เคยได้เจ้าเสียงใหญ่ ตอนแรกว่าสิเดินทางกลับบ้านวันศุกร์ บ่แม่นนะพี่น้อง โอ้ ไปเบิ่งตารางอบรม น่าสิเป็นวันเสาร์แลงครับ น่าสิกลับกับน้องชาย ยังสิไปเบิ่งเจ้าลำซีครับ ผมอาจจะเอาเจ้าลำซีลงมาไว้ปราจีนก็บ่จักครับ เบิ่งสถานการณ์ก่อน เอาขึ้นเฮียกเลยครับผม เจ้าลำเพลิน เสียดายแต่เพนียดเสือตบตูดนี่แหล้วเนาะ คันบ่ขายมันพอสิได้ต่ออยู่ ว่ามันสิบ่มีนกต่อดอก ผ่านไป 20 นาทีพี่น้อง โอ้ แต่ละมื้อนี่มาจับเฮียกใส่กัน คู่ใส่กันอยู่สายไฟนี่เด้ บาดนี้พอเอานกต่อมาใส่ นกฝึกมาใส่ มิดซีรีครับ มาเหียกอยู่หลังคาหน่อยหนึ่งนั่น เหียกหลังคาอยู่หม่องนั้นนั่น แต่ว่าหังบ่เข้ามาใกล้นะ เห็นนั่นนก เห็นนกอยู่ในเพนียด ส่ำเห็นผีหลอกเอาโลด นะครับ เดี๋ยวสิย้ายจักคอนหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง ก่อนค่ำ เทื่อหมานครับ ไม้ที่สองครับพี่น้อง แตกหนีหมดโลดนกป่า มันบ่หาวครับ นกมันเข้ามาทีละสองสามตัว มันเข้าฝูงแล้ว พุ้นล่ะพี่น้อง มันหาวๆ พุ้นล่ะครับ จั่งสิหมาน แต่เก่าคอนนี่ก็เคยได้นกอยู่ครับนี่ สมัยต่อบักลอ บักหนองบัว เดี๋ยวสิย้ายมาใส่ทางกกผักเกษตรหม่องเก่าครับ ไม้สุดท้ายของมื้อนี้พี่น้องโอ้ค่ำแล้วครับ นกมิดซีรีเลยอยู่ ปลาจีนก็มิดอยู่นี่ก็มิด หลังสงกรานต์พู้นล่ะพี่น้องจั่งสิเล่นม่วนฝนตกรินจักหน่อยพู้นล่ะครับ จั่งสิม่วนแต่ว่าช่วงนี้มันนกมันลงแล้วครับนกมันเข้าฝูงแล้ว ก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของการเล่นนำล่ะพี่น้องธรรมดา <coughs> ผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่า คันเครือไส้ไก่เป็นดอกเพิ่นว่าหมดยามเล่นนกแล้วเดะ นี่มันเป็นดอกแต่โดนแล้วครับแต่ผมเมือบ้านรอบก่อนพู้น ยังเหียกอยู่ครับเจ้าลำเพลิน เอาล่ะพี่น้อง6 โมงแล้วครับสมมาพาควรฝึก3ไม้ครับวันอังคาร นก ปลาปูนกับเหนียวคือกันพี่น้องบ่แม่นแต่ปลาทงหน้า อยู่ปลาจีนครับ ช่วงนี้มันนกลงเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจธรรมชาติของนกครับ ก็สิว่าเหนียวครั้งนี้ผมไปเอาไปต่อโรงเรียน3ไม้4ไม้ นกปลาบ่มาใกล้บ่มาใกล้จักตัว ธรรมดานี่ว้ายมันต้อง <coughs> มีหนึ่งมีสองแหละครับ ฝึกเขาบักรอฝึกเขาบักปีแก้วตะกี้ก็ได้ฝึกเขาบักหนองบัว ตอนนี้มัน นกลงครับนกเขาฝูงแล้วก็นกเลี้ยงลูกน้อยครับช่วงนี้เนาะ สังเกตเบิ่ง ในกลุ่มใดก็สร้างครับโอ้เหนียวเป็นเหนียวว่าซั่นว่าหมดมื้อได้ตัวหนึ่ง ผมไปปลาจีนล่าสุดนี่ครับแต้มที่6นี่ครับ จนล้าพี่น้องย่างจนล้า ครับ วันนี้ก็สิเอาประมาณนี้ก่อนครับสำหรับเจ้าลำเพลินนะครับนกฝึกอายุกรง3 ปีพี่น้อง เพิ่นถามราคาอยู่แล้วมันบ่แม่นนกผมเป็นนกไอเต้นะครับ เพิ่นสิเอาคืนบ่ได้ก็บ่รู้เด้นี่นะครับบอกความซื่อให้ฟัง ถ้าเป็นนกผมแบ่งมาเนี่ยผมบอกราคาได้เลยว่าผมแบ่งมาจักบาท นะครับแล้วสิแบ่งจักบาทแต่ว่านี่เป็นนกเพิ่นให้มาเล่นนะครับ เพิ่ <coughs> นสิเอาคืนบ่ได้ก็บ่รู้เลย ผมบ่มีอำนาจขายครับมีแค่ หน้าที่ต้องฝึกให้เพิ่น ครับไอเต้ ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง ฝากติดตามกันแล้วกันครับ เมือบ้านวันเสาร์ครับฮอดบ้านวันอาทิตย์ สิไปเล่นนำพ่อหมอนอยู่ดอกพี่น้องไปเบิ่ง <coughs> นกชำอยู่หันอยู่ดอกเป็นตัวใดเป็นตาคือตัวใดบ่เป็นตาคือ ตัวใดเป็นตาปล่อย ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ดินเอียดยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ส่งไปอยู่ครับ2 กิโล ครับท่านใดสนใจก็สั่งมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ